กับข้าวได้แล้วครับ
เดี๋ยวนะช็อป มาม่านึ่งอีกแล้วเหรอ นี่ช็อปจะประหยัดไปถึงไหนเนี่ย ไอ้กินมาม่าจนหน้าเนี่ยจะเป็นมาม่าอยู่แล้วนะช็อป โอ้ยเบื่อมากเลยเนี่ย
แต่ไอ้ มาม่าจานเนี้ย ช็อปตั้งใจทำให้มากเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งช็อปอะรู้นะว่าไอ้รักสุขภาพ มาม่าหนึ่งจานเนี้ยไร้น้ำมันนะไอ้
ไรน้ำมันเหรอ แล้วมันน่ากินตรงไหนช็อป ไม่มีดีกว่านี้แล้วเหรอ ไอไม่อยากกินฮึ ไอเบื่อมากเลยไอมาม่าเนี่ยรวมถึงเบื่อช็อปด้วย วันนี้ไอไม่นอนบ้านนะ ไอจะไปนอนกับแม่ แล้วก็ไม่ต้องตามด้วย เข้าใจนะ
ไอ้ เดี๋ยวก่อนสิไอ้ ช็อปยังไม่ทันได้บอกข่าวดีไอ้เลยนะไอ้
ฮะ แล้วตอนนี้อ่ะ แกก็ออกจากบ้านเขาแล้วก็ไปอยู่กับแม่งั้นเหรอ
ก็เออดิ ฉันไม่ได้ไปนอนบ้านแม่หรอก ฉันไปเปิดโรงแรมนอนอ่ะ ฉันไม่อยากให้แม่รู้ว่าฉันกับแฟนมีปัญหากัน
อะไรของแกเนี่ยฉันงงไปหมดละตอนแรกก็รู้ว่าเขาเป็นแค่เชฟร้านอาหารบอกว่าฉันรับได้ฉันรับได้พอมาตอนเนี้ยกลับบอกว่ารับไม่ได้ซะงั้นฉันละงง
ก็ไอตอนแรกตอนที่จีบกันใหม่ๆเนี่ย เขาเป็นเชฟโรงแรมห้าดาวเลยนะแก แต่ไอตาคนเนี้ยเป็นเชฟอินดี้กินอุดมการณ์ไม่พอใจอะไรก็ลาออกเปลี่ยนไปกี่ที่ละ ฉันละกลุ้มใจจริงๆเลยเนี่ย จะมีความมั่นคงในชีวิตไหมก็ไม่รู้
โอ้ยใจเย็นนะเพื่อนสาว แล้วแกทำไงต่ออะ
ไม่รู้เหมือนกันฉันเครียดหมดแล้วเนี่ยฉันกลุ้มใจมากเลยแก อีกอย่างฉันไม่อยากให้แม่รู้ด้วย
งั้นเอางี้ไหม แกไปอยู่กับฉันก่อนจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าเช่าโรงแรมแล้วก็ถ้าสบายใจอ่ะค่อยกลับก็ได้
พูดแล้วนะ
พูดแล้วจ้ะ
น่ารักที่สุดเลยเพื่อนสาว
งั้นตอนนี้ไปกินข้าวที่แคนทีนก่อนไป
ก็ดีนะ ดีกว่ากินมาม่านึ่ง
ฮะ อะไรหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งสอง
ไม่มีอะไรไปหิวแล้ว ช็อป ช็อป ช็อปมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ไอ้
ช็อปกลับไปเลยนะช็อปจะมาทำให้ไอซ์ขายหน้าใช่ไหม ช็อปรีบกลับไปเลยนะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้ ชอบทำมาม่านึ่งมาฝาก มาม่านึ่งไร้น้ำมันเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพแบบไอ้นะเนี่ยชอบคิดถึงไอ้มากเลยไอ้ไม่ยอมกลับบ้านเลยอ่ะเอามาม่านึ่งไปกินนะ
ไม่เอาอะช็อป ไอเบื่อมากเลยไอ้มาม่านึ่งเนี่ยแล้วว่าช็อปรีบกลับไปเลยนะอย่ามาให้ไอเห็นหน้าอีก จนกว่าชีวิตช็อปจะดีขึ้น กลับไปได้แล้ว
ไอ้ไอ้ฉันมีเรื่องให้ฟัง
เรื่องอะไรอะ
เมื่อกี้มีคนโดนรถชนแก
รถชนเหรอ
เป็นผู้ชายและที่สำคัญนะกล่องมาม่าเส้นมาม่ากระจายเต็มถนนเลยแกไม่รู้ว่าเขาจะเป็นไงบ้างอะ
กล่องมาม่างั้นเหรอ
อืมกล่องมาม่า
ชอบชอบชอบ
ไอ้ไอ้ไอ้
ยายอาย
มาเอาเอกสารแล้วแก
ใช่เตรียมไปดูงานอะ
ไปดูงานที่สิงคโปร์ตั้งสามเดือนโหฉันคงเหงาแย่เลยแต่ก็ดีหน่อยเผื่อแกทำใจได้บ้างเผื่อจะได้แฟนใหม่เป็นหนุ่มสิงคโปร์
ขอบใจมากนะยายอายแต่ตั้งแต่วันนั้นน่ะฉันตามหาเขาตามหาเท่าไหร่ก็ตามหาไม่เจอมันคงเป็นความผิดของฉันเองแหละฉันน่ะน่าจะเข้าใจแล้วก็อดทนเขาให้มากกว่านี้อ่ะชอบอยู่ไหนอะชอบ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 อยู่ไหนชอบไม่ไม่รับเลยอะชอบเฮ้ยโอ๊ยชอบชอบอยู่ไหนอะชอบหายไปไหนชอบชอบแม่ค่ะแม่
ไอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยท็อปมันมาที่บ้านน่ะ แล้วมันก็เอาโฉนดที่ดินมาให้ มันบอกว่ามันไปปิดบ้านมา แล้วใส่เป็นชื่อแก มันบอกว่าถ้าเผื่อมันเป็นอะไรไปอ่ะ แกจะได้สบาย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไอ้ ไอ้
แม่
ไอ้
ฉันไปก่อนนะมากอดหน่อยมีนนะคะ
ของฝากนะอย่าลืม
จ้าไม่ลืมแน่นอน
อืม ทางปลอดภัยจ้ะ
จ้ะ
โอ้ยไอ้ซังเพื่อนสาวกลับมาแล้วเหรอเป็นไงบ้างเนี่ยและที่สำคัญของฝากไอตา
ซื้อมาแล้วแต่ลืมไว้บ้านจ้าเดี๋ยวค่อยนอกรอบเนาะ
อืมเออแล้วนี่แกทำใจได้หรือยังเนี่ย
ก็ นิดนึงอะแกฉันก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะ ตามหาเท่าไหร่ก็ตามหาไม่เจออะ
โอ๊ย ฉันไม่ได้ถามแกเลย งั้นเอางี้ ไปกินข้าวที่แคนทีนกัน แกคงคิดถึงอาหารไทยแย่เลย ไป มาเลย
โอ้ยใจเย็น
นี่เนี่ย แกรู้ไหม สามเดือนอะไม่มีใครเมาด้วยเลย เหงาปากมาก
แหมก็เพื่อนฉันขี้เมาสุดๆไปเลยไง
นี่ไอ้ที่สำคัญนะ ตอนนี้บริษัทเราอะมีเชฟใหม่แล้วจ้า หล่อเก่งทำอาหารอร่อยด้วย
ไอ นี่ นี่ใครทำอ่ะ
เชฟ
เชฟเชฟทำเหรอเชฟไหนอ่ะเชฟอยู่ไหน บอกมาสิไอ
เชฟอยู่นู่น
อยู่นู่นใช่ไหม เอามาม่านึ่งจานหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ รอสักครู่นะครับ ไอ้
ช็อป
ไอ้จริงๆด้วย เดี๋ยวก่อน ไอ้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ช็อปช็อปหายไปไหนมาเกิดอะไรขึ้นกับช็อป ไอ้ตามหาช็อปตั้งนาน ช็อป
เดี๋ยวก่อนไอ้ใจเย็นก่อน จะให้ช็อปตอบคำถามไหนก่อนดีเนี่ย
ผมเป็นคนพาเขาไปรักษาตัวเอง
ผู้จัดการ นี่เกิดอะไรขึ้นกันคะเนี่ยช็อปผู้จัดการ
คือว่า ผมเป็นคนขับรถชนเขา เขาไม่ได้สติจำอะไรก็ไม่ได้เลย พอฟื้นขึ้นมาเขาก็เรียกหาแต่ชื่อคุณ แล้วผมก็เพิ่งมารู้ว่าคุณอ่ะคือแฟนของเขา และเขาเนี่ย ทำอาหารเก่งมากเลย
ผมก็เลยขอคุณฟุกมาเป็นเชฟที่นี่เผื่อว่าสักวันหนึ่ง จะได้กลับมาอยู่ข้างๆไอซ์ไง
ผมว่ามาม่านึ่งของคุณเนี่ยเป็นที่โด่งดังไปทั่วเลยนะครับ
ก็คงเป็นเพราะว่าผมทำมาม่านึ่งขายตอนเย็นทุกวัน ตอนแรกก็กะว่าจะทำเป็นรายได้เสริม แต่ตอนเนี้ยกลับกลายเป็นรายได้หลักไปแล้ว
เออช็อป ไอขอโทษช็อปนะคะ ขอโทษทุกอย่างเลยอะ เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ไหม นะคะ
เริ่มต้นใหม่อะไรกันไอซ์ ช็อปอะไม่เคยหยุดรักไอซ์เลยนะ เพราะฉะนั้น จะไม่มีการเริ่มต้นใหม่อะไรทั้งสิ้น
ไอ้ เชฟช็อปอะเป็นแฟนแกเหรอ
ใช่ แฟนฉันเองอะ
ฉันเกือบจีบแล้วไหมล่ะทั้งหล่อแล้วก็เก่งด้วย
ดีใจกับคุณสองคนด้วยนะครับ
ลูกค้ามาแล้ว มาเดี๋ยวไอช่วย
เอ้ย ฉันฉันเอาฉันเบอร์หนึ่งค่ะมาม่านึ่งมาม่านึ่งอย่าอย่าแซงจ้า
ได้ครับ มาม่านึ่งได้ทุกคนครับรอสักครู่นะครับได้แล้วครับ มาม่านึ่งยืนกินได้กินทุกคนนะครับ อ่า
ครับ
ครับ ไป
เบิ่มนะ
จัดไป อืม เอาไปเลย
อร่อยอร่อยนะ ยอดโอ้ยไวเกินอืม หมดแล้ว ตั้งใจเย็นเดี๋ยวติดคอ อร่อยจริงอร่อยจริง
มามาหนึ่งของโปรดหลังเลิกงาน
เห็นทุกคนกินอร่อยแบบนี้ เราก็มีความสุข
น่ารักที่สุดเลย แถมยังเก่งด้วย สาธุ อนุโมทนาบุญนะคะ
ค่ะ
อิ่มบุญจริงๆเลย
ขนมจีนชุดหนึ่งค่ะ จ้ะ
นี่จ้ะ
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบจ้ะแต่เดี๋ยว ป้าไม่รับเงินหรอกจ้ะป้าให้ทานฟรีเห็นหนูนุ่งขาวห่มขาวมาเอ่อชวนเขาทำบุญเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะที่วัดป่าตาลนี่เองค่ะ
จ้ะเออ เดี๋ยวป้าอนุโมทนาสาธุด้วยนะ นี่จ้ะ
เจริญเจริญนะคะป้าขอให้ขายดีนะคะ
จ้า
ค่ะ ร่วมทำบุญด้วยกันไหมคะ
ได้จ้ะ
ขอให้บุญที่ทำในวันนี้ให้ฉันสวยฉันรวยสวยวันสวยคืนมีผัวไวๆด้วยเถิดสา ธุ
ขอให้สมหวังนะคะ
หน้าคุ้นๆ เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน
เราไม่ได้รู้จักกันคงจำผิดคนแล้วค่ะ
หน้าคุ้นๆจริงๆนะ เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยอะ
เท่าไหร่คะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันให้กินฟรีไม่คิดเงิน ดูท่าทางแล้วเนี่ย คุณน่าจะเดินรับบริจาคมาตั้งไกล อ่ะ นี่ค่ะ ฉันแถมขนมให้ด้วย ถือว่าช่วยๆกันนะคะ ฉันเนี่ยก็พลอยจะได้บุญไปด้วย สาธุ
ขอบคุณมากๆนะคะ
เฮ้ย จ๊ะ ออกจากคุกแล้วเหรอ นี่นุ่งขาวห่มขาวบวชจริงหรือบวชปลอมอะ
คนแบบฉันเนี่ยนะจะเข้าวัดเข้าวาที่เห็นเนี่ยอาชีพเดิมทั้งนั้น
โห เพิ่งออกจากคุกมาแกยังกล้าทำวิธีแบบนี้อีกเหรอ นี่ระวังนะเว้ย จะได้กลับเข้าคุกมาอีกรอบอะ
คราวนี้ฉันเนียนไม่มีใครจับได้หรอกน่า
ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะจ้า
อืมไปนะ
เชิญจ้าแม่ชี
ร่วมทำบุญด้วยกันไหมคะ
อ๋ออ่ะได้จ้ะ สาธุขอให้ฉันขายดีๆด้วยเถิด มัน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 
เจริญเจริญนะคะ
ใช่ปะวะ หายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ มันสิบแปดมงกุฎที่ออกข่าวตอนเช้านี่นะเฮ้ยเสียดายที่ฉันตามไปไม่ทันไม่งั้นนะฉันได้เปิดเผยโฉมหน้าไปบอกชาวบ้านชาวช่องละว่าจะได้ไม่ต้องโดนหลอกเฮ้ย ไม่ได้การละตามไปดีกว่า
นี่ค่ะสี่สิบบาท
สี่สิบเนาะอืมอ่ะนี่จ้ะ
นี่คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ คุณจะเอาเงินในซองทำบุญเนี่ยมาจ่ายไม่ได้ ฉันไม่ขายให้คุณแล้วค่ะ พวกหลอกลวงต้มตุ๋น
นี่แต่ฉันก็จ่ายเงินเธอนะฉันไม่ได้มาขอกินฟรีเอาไปแล้วเราเอาชาเย็นฉันมาเร็วๆเร็วเอามา
ฉันไม่ขายค่ะ ไม่ค่ะ ฉันไม่ขาย
นี่คุณอย่าไปขายคนนี้นะคนเนี้ยมันเป็นพวกสิบแปดมงกุฎที่เพิ่งออกจากคุกมาฉันเพิ่งเห็นข่าวตอนเช้า ไม่รู้ว่าเอาเงินในซองเนี่ยจ่ายไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ฉันก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เอาเงินในซองออกมา
เฮ้ยทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ
อย่ามาพูดมั่วๆนะไม่กองไม่กินมันแล้วไม่ขายก็ไม่ต้องขาย
เฮ้ย
ร่วมทำบุญด้วยกันไหมคะ
เฮ้ย นี่แก ที่คนในชุมชนก็ตามหาตัวกันนี่หว่า
ไม่ใช่ผิดคนแล้ว
แกอย่ามาโกหกฉันนะฉันไม่ได้โง่ไอ้พวกสิบแปดมงกุฎคนในชุมชนแถวเนี้ยเขารู้กันหมดแล้วมานี่เลย เฮ้ย ไปโรงพัก
โอ๊ยปล่อยฉันนะฉันไม่ใช่โอ๊ย
ไป